สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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  สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีวันพฤหัสศุกร์สุดหรรษานะคะ ตื่นขึ้นมามีความสุข ตื่นขึ้นมารับทรัพย์รัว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  กับมหัศจรรย์อาชีพทุกอาชีพที่เราทำนะคะ กับครูแอนนี่ก็อาชีพการเป็นแพทย์เนาะอาชีพของนักลงทุนที่ทำรายได้ให้ครูแอนนี่นะคะ แล้วก็ตื่นขึ้นมามีความสุขตื่นขึ้นมารับทรัพย์รัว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 เพราะว่าสุขภาพกายเราก็ แข็งแรงสุขภาพจิตก็ดีนะคะอ่าบารมีเราก็เต็มเนาะบารมีแห่งทานศีลสมาธิสติแล้วก็ปัญญานะคะ ใครที่ฝึกฝนพัฒนาจิตนะคะ บุคคลนั้นย่อมเป็นผู้มีสติมีสมาธินะคะ เป็นผู้ที่สามารถ เรียกว่าเชื่อมต่อกับพลังของจักรวาล พลังของพระผู้สร้าง พลังของเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง บุคคลใดนะคะที่อุทิศตนเป็นคนดีนะคะ ละความโลภความโกรธความหลง บุคคลนั้นก็จะมีสุขภาพกาย สุขภาพจิต แล้วก็สุขภาพอ่าสตังค์กระเป๋าเงินที่ดีนั่นเองนะคะ วันนี้แครนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมีชีวิตดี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  แล้วก็มาเปลี่ยนมุมรับทรัพย์ทำกำไรนะคะ กับ Maemod Trader กับ เอ็ม ที เอ็ม The Professional Academy of Trader ความสำเร็จของคุณคือเป้าหมายของเรา เป้าหมายของเรานะคะ คือความสำเร็จของผู้คนบนโลกนะคะ เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนโชคชะตานะคะ เปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนแนวทางการทำรายได้ แล้วก็เปลี่ยนอะไรเอ่ยนะคะ เปลี่ยนฐานะนะคะ ส่งต่อเขาเรียกว่าช่องทางการทำมาหากินให้ผู้คนบนโลกให้ได้มีโอกาสนะคะ ใช้ชีวิต มีอิสรภาพเนาะ แล้วก็สามารถทำรายได้ทุกที่ทุกเวลากับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์ ใครนะคะ อยากเป็นเทรดเดอร์ที่ดีนะคะ ที่มีการเรียนรู้ที่ถูกต้อง เรียนรู้จากประสบการณ์นะคะ จากความชำนาญของ อ่าครูโค้ชนะคะ เรียนนะคะ แบบครอบครัวแบบพี่น้องแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ เอ็ม ที เอ็ม The Professional Academy นะคะ มีคอร์สเรียนต่างๆไว้รองรับนะผู้คนบนโลกนะคะ ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศ เพราะว่าอาชีพเทรดเดอร์เนาะ สามารถเทรดได้ทั่วโลกนะคะ ไม่จำกัดบุคคลเนาะ ขอให้วันนี้ คุณนะคะ มีความรู้ความสามารถ ที่ถูกต้อง แล้วก็มีเงินลงทุนนะคะ คุณก็สามารถที่จะทำรายได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ สนใจก็ทักมานะคะ มาเปลี่ยนมุมรับทรัพย์ทำกำไรกับครูแอนนี่นะคะ วันนี้รับทรัพย์อยู่ที่คลินิกนะคะ คลินิกคุณหมอ เปิดเพลง อ่ะนะคะ ทุกคนค่ะ โอเค โอเค โอเคนะคะ วันนี้ครูแอนนี่ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุข ความโชคดี ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ร่ำรวยเหลือเฟือนะคะ ตื่นขึ้นมามีความสุข ตื่นขึ้นมารับทรัพย์รัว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 นะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่ติดตามครูแอนนี่มาตลอด เจ็ด ปีนะคะ ที่น่าจะอยู่ในโลกออนไลน์ สิบห้า สิบห้า นะคะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โอ้ จะสิบปีแล้วนะคะ จะสิบปีแล้วนะที่ครูแอนนะคะ มาเรียนรู้นะคะ การทำ อ่า ออนไลน์มาสร้างตัวตนเนาะ บนโลกออนไลน์มาส่งต่อความรู้นะคะ ส่งต่อประสบการณ์การสร้างชีวิตนะคะ การเนรมิตความมั่งคั่งร่ำรวย การสร้างความสำเร็จให้ผู้คนบนโลกใบนี้ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย